สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนชวีเลิงถานะครับ PS Music นะครับรุ่นนี้เป็นเฟดนะครับ FET 350นะครับ ยังได้ซ่อมอยู่นะครับ ลูกค้าบอก มีควันเหม็นขิวอะไรเงี้ยเนาะ เปิดฝาเครื่องครับ เปิดฝาเครื่องออกมาครับเพื่อน มองหา จุดที่ส่งกลิ่นเหม็นไหม้ มันจะอยู่ไหนล่ะทีนี้นะ พัดลมขนาดใหญ่เลยเนี่ย หม้อแปลงขนาดใหญ่ผักขยาย ต้องมองหาจุดมันไหม้มันดำนะครับ อยู่ไหนล่ะ ยังไม่เห็นนะครับ โอ้ผมก็คงจะต้องเป่าฝุ่นแล้วค้นหาครับ เพื่อนๆครับ พอเห็นเป็นไดโอดบริดจ์นะครับนี่ถอดออกมาแล้วมันถอดยากมากทำขาหักเลยดึงออกมาเลย นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องดำเนินการใส่ไดโอดก่อนนะครับ เราไปดูว่าอย่างอื่นจะเสียด้วยไหมนะครับอาจจะต้องวัดคร่าวๆเกี่ยวกับ MOSFET นะครับ แต่เบื้องต้นนี้เป็นไดโอดนะครับเดี๋ยวเอาไดโอดตัวใหม่ใส่นะครับ อ้าวใส่ไดโอดเข้าไปนะ โอดใส่แล้ว ก็ดังแล้วนะ เพราะว่าก่อนจะบอกว่าใส่ไดโอดเข้าไปนี่ได้มีการฮัลโหลเจาะๆเอาคือบ่ดังมัน เสียหน้าเสียตา ลืมปรับวอลลุ่มขึ้นพี่น้องเอ้ยดังละบาดนี่ ใส่ไม่ก็ได้เนาะ ใช้งานได้ ไฟแลนลื่นลัดลื่นลัดอยู่นี่ อยู่ข้างในนะครับ ทดสอบทดสอบ หากลูกค้าจะดูไฟ VU ก็ให้มาส่องดูเอานะครับ ฮัลโหล ทดสอบทดสอบ หาว่า เอาออกมาให้เพิ่นก่อน คือไฟ VU นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะติดกาวแล้วก็ ยัดกลับเข้ามา ไฟ VU เขาเนาะ ครับก็ดำเนินการแล้วล่ะนะครับใส่ไดโอดเข้าไปเครื่องก็ดังก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดไปนะครับ แล้วก็นะครับไฟ VU ก็ออกมาแล้วนะครับจะปิดฝาเลยเนื่องจากว่าก็เร่งรีบในการใช้งานนะครับ สิไปหาเสียงสจ หาเสียงสจเด้ อีกบ่กี่มื้อก็ได้ไปเลือกตั้งแล้ว ขึ้นรถซั่นเด้
ใส่ใจจังว่าคำนั้นบุญยงไม่ได้บุงก็บ่ทอขั้นสิคอนั่นสิตานนั่นใดนั่นความสอง
มีปัญหาที่ไดโอดนะครับเครื่องนี้ก็ มีควันขึ้นตรงไดโอดนะ
ใจเลิก
ผมก็เปลี่ยนไดโอดออกก็ได้เลยนะเพื่อน ก็เวลากระชั้นชิดมากนะครับเดี๋ยวก็ต้องจบคลิปวิดีโอไว้เลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นที่ไดโอดนะครับ
น้อง
ก็มากกว่านี้ไปไม่ได้แล้วนะครับเวลากระชั้นชิดมากนะครับ
รวมยังสิมี
เพราะว่านี่ครับเนี่ย นี่เลยนะครับเนี่ยนี่เลย <laughs> ขึ้นรถ ไปเลือกตั้งให้ไปหาเสียงกัน
ไว้นายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อให้หำหน
พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ